วอชิงตันเปิดโต๊ะเลี้ยงคริปโต ขณะที่ Jay Chou ไล่ตามเหรียญไม่ทัน ด้าน Tempo ประกาศท้าชน Ethereum จะเป็นม้ามืดหรือมุกตลกกันแน่ คดี Bitcoin ที่ถูกขโมยกว่า 127,000 BTC จะเป็นฝีมือแฮกเกอร์จริง หรือเป็นที่คนในลงมือกันแน่ มาเลเซียดันสหภาพอินฟลูเอนเซอร์เข้าสู่โลก Blockchain พร้อม 16 สิทธิบัตร และระบบแปลงเงินสดเป็นคริปโตแบบทันที นี่คือก้าวใหญ่ของวงการหรือแค่โชว์ PR อีกด้านหนึ่งศึกซื้อคืน 600 ล้านดอลลาร์กำลังลุกลามไปทั่วคริปโต วงการนี้พึ่งศรัทธาหรือกระแสเงินสดกันแน่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV แล้วมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม ยินดีต้อนรับสู่ BTV Thailand คริปโตรายวัน กับตาชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเราจะพามาดูข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันค่ะ พูดง่ายๆ คือสัปดาห์นี้ที่วอชิงตันมีการจัดงานดินเนอร์ระดับสูงของวงการคริปโตเกิดขึ้นค่ะ และมีใครได้ร่วมโต๊ะบ้าง มีทั้ง CEO ของ Coinbase Chainlink Galaxy Kraken และ Uniswap ค่ะ พร้อมด้วยผู้บริหารฝ่ายกฎหมายและกลยุทธ์จาก Solana Circle Ripple Jito และ A16Z Crypto ที่มาร่วมพูดคุยกับวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตที่หนุนคริปโตเพื่อหารือกันใน 2 ประเด็นใหญ่ว่า อนาคตตลาดคริปโตจะไปในทิศทางไหน และกติกาควรจะเป็นอย่างไร แต่ที่เด็ดกว่านั้นค่ะคือประธาน SEC ของสหรัฐ ที่ได้ออกมาพูดแบบไม่ทันตั้งตัวว่า SEC ล้าหลังวงการคริปโตไปแล้ว 10 ปี และต้องรีบไล่ให้ทัน และยังเป็นครั้งแรกค่ะที่เขายอมรับอย่างเป็นทางการว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมาย ภายใต้การรับรองของสหรัฐ หลังจากคำพูดนี้ออกมาวงการคริปโตทั่วโลกก็เดือดขึ้นทันทีค่ะ ด้านมหภาคเองก็หนุนแรงขึ้นด้วย โดยความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนตุลาคมสูงถึง 99% และในเดือนธันวาคมก็เกือบจะเป็นแน่แล้วค่ะ ผลลัพธ์คือ Bitcoin ดีดกลับทันที ทะยานยืนเหนือ 110,000 ดอลลาร์อีกครั้ง สรุปสั้นๆ คือกฎเริ่มผ่อน บวกกับเฟดเริ่มอัดฉีด เท่ากับเป็นสัญญาณบวก 2 ชั้นในระยะสั้นค่ะ เม็ดเงินมีแนวโน้มไหลกลับเข้า Bitcoin และเหรียญหลัก แต่ระยะกลางถึงระยะยาว นี่แหละค่ะที่เป็นบทเปิดของรอบกระทิงถัดไป ว่าจะขึ้นรถไหม เราบอกแนวโน้มเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนการตัดสินใจก็อยู่ที่คุณเลยค่ะ ตอนนี้ราคา Bitcoin ได้กลับมายืนเหนือ 110,000 ดอลลาร์ แต่บรรยากาศตลาดยังเต็มไปด้วยเสียงว่า ยังไม่เชื่อหรอกขอรอก่อน ดอกเบี้ยของฟิวเจอร์ของ Binance ก็อยู่ในแดนลบอย่างต่อเนื่อง 6 วันติดกันค่ะ ล่าสุดที่ลบ 0.004% ซึ่งแปลว่าคนส่วนใหญ่ยังเปิด short ไม่กล้าเปิด long จริงๆ แต่บ่อยครั้งในช่วงที่ทุกคนยังไม่เชื่อ นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการพุ่ง ประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ในเดือนกันยายน 2024 Bitcoin วิ่งจาก 54,000 ไปยัง 100,000 ดอลลาร์ เมษายน 2025 จาก 85,000 ไปที่ 123,000 ดอลลาร์ และเบื้องหลังก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ อัตราดอกเบี้ยติดลบ แต่ราคากลับไม่ลง สุดท้ายฝั่ง short ก็โดนล้างพอร์ตจนดันราคาขึ้นฟ้า ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง เป้าหมายต่อไปของ Bitcoin อาจอยู่แถว 113,000 ถึง 126,000 ดอลลาร์ แต่ในตอนนี้ตลาดเหมือนยืนอยู่บนทางแยกค่ะ คนเชื่อมีไม่มาก แต่เงินเริ่มขยับแล้ว อย่าลืมประโยคนี้นะคะ ตลาดกระทิงยังไม่เริ่มตอนทุกคนตะโกนว่าฉันเชื่อ แต่มันเริ่มตอนที่คนพึมพำว่าฉันไม่เชื่อหรอกเสมอ ในช่วงนี้ Bitcoin เหมือนมี 2 โลกเลยค่ะ โลกหนึ่งเต็มไปด้วยข่าวลือ แต่อีกโลกหนึ่งเต็มไปด้วยตัวเลขที่พุ่งแรง ทางฝั่งกระแสข่าวซูเปอร์สตาร์ Jay Chou ถูกลากเข้าไปในดราม่าคริปโตครั้งใหญ่ กับเพื่อนสนิทอย่างไช่เว่ยเจ๋อ ตามรายงานจากสื่อไต้หวัน โจเจียหลุนได้ฝากเพื่อนให้ช่วยซื้อ Bitcoin มูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน แต่จู่ๆเพื่อนก็หายตัวไป โจเจียหลุนถึงกับออกมาโพสต์ขู่ค่ะว่าถ้าไม่โผล่มาตอนนี้แย่แน่ ทางไช่เว่ยเจ๋อก็ได้ตอบกลับว่าบัญชีโดนล็อกขอพักโซเชียลก่อน เงินยังไม่กลับมา แต่ข่าวกลับบานปลายยิ่งกว่าเดิมค่ะ ขณะที่บนเชนกลับนิ่งสนิท ค่า hash rate ของ Bitcoin เมื่อวันที่ 19 กันยายน ได้พุ่งทำสถิติสูงสุดที่ 1,161 ETH ต่อวินาที ราคาก็ยังนิ่งอยู่ที่ 115,600 ดอลลาร์ หรือถ้าแปลตรงๆ คือนักขุดยังคงเพิ่มเครื่องอย่างต่อเนื่องค่ะ และนอกเชนมีคนเสียเพื่อนเพราะ Bitcoin แต่บนเชนยังมีคนเทหมดหน้าตักเพื่ออนาคต นี่แหละค่ะวงการคริปโต บางคนหมดศรัทธา บางคนกลับทุ่มเพราะความเชื่อ ในขณะที่ดารากำลังโพสต์ตามหาเพื่อน แต่นักขุดกลับกำลังต่อสายไฟเพิ่มเครื่องขุด โลกเดียวกันแต่ชะตากลับเป็นคนละทิศทาง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโตในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมกับการอัปเดตข่าวการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในตอนนี้โลก Blockchain เดินอยู่บน 2 เส้นทางใหญ่ค่ะ ด้านหนึ่งคือ Bitcoin ที่ยึดมั่นในสิ่งเดียวคือการโอนเงิน ไม่สนว่าใครจะสร้าง Ecosystem หรือฟีเจอร์ใหม่ๆ ขอแค่บันทึกบัญชีบวกกับมีความปลอดภัยก็ครองโลกได้แล้ว ส่วนอีกฝั่งคือ Ethereum และ Solana ค่ะ ที่พัฒนาเป็นสารพัดประโยชน์ ทั้ง Smart Contract NFT DeFi เกม ชื่อโดเมนครบทุกอย่างในที่เดียว สองค่ายนี้แม้จะไม่ถูกกันแต่ก็ไม่ชนกันนะคะ ต่างคนต่างเดินในทางของตัวเอง แต่ตอนนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ได้โผล่ขึ้นมาค่ะ ที่ชื่อว่า Tempo ไม่เน้นสร้างกระแส ไม่ปั่นราคา ไม่สร้างเทพเจ้าหรือคำโฆษณาใหญ่โต จุดเดียวที่มันโฟกัสคือ เราจะทำให้การจ่ายเงินด้วยคริปโตเป็นไปได้ง่ายและเร็วเหมือน WeChat หรือ Alipay ได้ไหม แต่ Tempo ไม่ได้เดินตามเส้นทางขุดไปเรื่อยแบบ Bitcoin นะคะ แล้วก็ไม่ได้เลือกเส้นทาง ฉันทำได้ทุกอย่างแบบ Ethereum แต่มันเหมือนเลือกจู่โจมในเส้นทางที่ยากที่สุดของทั้งหมดค่ะ คือการชำระเงินที่เร็ว ใช้งานง่าย และใช้ได้ทุกที่ และถ้ามันทำสำเร็จ นี่อาจจะกลายเป็น Google Moment ของวงการคริปโตได้เลยค่ะ เพราะสนามของการจ่ายเงินถูกเขียนใหม่ทั้งหมด จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ใครมองข้ามมันไป ก็อาจจะพลาดอีกจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการคริปโตค่ะ
Tempo เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินอย่าง Stripe และสถาบันการลงทุนคริปโตอย่าง Paradigm ซึ่งตอนนี้กำลังกลายเป็นจุดสนใจของตลาด และถูกมองว่าเป็นม้ามืดที่อาจจะเปลี่ยนโลกการชำระเงินด้วย Stablecoin โดยที่จุดเด่นของ Tempo คือการชำระด้วย Stablecoin เพื่อให้ค่าธรรมเนียมคงที่และคาดการณ์ได้ ไม่ต้องพึ่งพาโทเค็นประจำเครือข่าย การยืนยันธุรกรรมเร็วระดับเสี้ยววินาที และมีช่องทางจ่ายแยกเฉพาะเพื่อลดความแออัดของเครือข่าย ซึ่งโดยรวมแล้วประสิทธิภาพของมันเหนือกว่าเครือข่ายทั่วไป อย่าง Ethereum และ Solana อย่างเห็นได้ชัด
I think fundamentally, payments need their own chain because there's a lot of things that TradFi did well that existing multi-purpose chains don't do well. One of them is really fast settlement finality. And another one is settlement reliability. So I need it to happen fast and I need it to be reliably fast.
นอกจากนี้ Tempo ยังออกแบบระบบให้สมดุลระหว่างความเป็นส่วนตัวกับความสอดคล้องตามกฎหมาย พร้อมเปิดพื้นที่ให้แอปพลิเคชันระดับสถาบันเข้ามาใช้ได้ในอนาคต โดยที่แมทฮวงผู้ร่วมก่อตั้ง Paradigm กล่าวว่า Tempo ไม่ได้ต้องการเป็น Blockchain สารพัดประโยชน์ แต่มุ่งโฟกัสที่การจ่ายเงินด้วย Stablecoin เพื่อเพิ่มทั้งความเร็วและประสิทธิภาพในการพัฒนา แต่เส้นทางเริ่มจากระบบอนุญาต แล้วค่อยๆไปสู่การกระจายศูนย์หรือ Decentralized ก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่า Tempo อาจจะไม่ใช่แค่ต้องการชนะในสนามการจ่ายเงิน แต่อาจจะหวังที่จะแข่งในระดับเดียวกันกับ Ethereum และ Solana ในฐานะเครือข่ายชำระเงินระดับโลก
เส้นทางของ Tempo จะกลายเป็นอเมซอนแห่งวงการการชำระเงิน หรือจะจบแบบโนเกียแห่ง Blockchain บางคนบอกว่ามันเหมือนกับตอนที่ Microsoft หรือ Amazon เริ่มจากทำสิ่งเดียวให้ดีที่สุด แล้วกลายเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกในเวลาต่อมา ถ้า Tempo ทำให้การจ่ายเงินด้วย Stablecoin กลายเป็น WeChat Pay บน Blockchain ได้จริง อาจใช้งานได้ง่ายกว่า Ethereum และ Solana ซะอีกค่ะ แต่ก็มีอีกฝ่ายค่ะที่มองต่างออกไป ได้บอกว่าเทคโนโลยีเฉพาะทางเคยพ่ายแพ้ต่อระบบอเนกประสงค์มาแล้ว เหมือนเครื่องคิดเลขที่เคยเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ แต่สุดท้ายใครจะซื้อเครื่องคิดเลขอีกล่ะคะ ถ้า Ethereum อัปเกรดอย่างต่อเนื่อง Solana เร็วยิ่งกว่าเดิม แต่ Tempo ที่เน้นแค่การจ่ายเงินอาจกลายเป็นของเหลือในตลาดก็ได้ คำตอบสุดท้ายจึงอยู่ที่ผู้ใช้ค่ะ ว่าพวกเขาจะต้องการระบบที่เร็ว ง่ายและใช้ได้จริง หรือจะยึดมั่นกับอุดมการณ์การกระจายศูนย์ ปลอดการควบคุม สุดท้ายแล้วอนาคตของ Tempo จะไม่ได้ตัดสินด้วยเทคโนโลยีค่ะ แต่จะขึ้นอยู่กับว่ากระเป๋าเงินของผู้ใช้จะเลือกใคร สิ่งที่สหรัฐทำในรอบนี้เหมือนการเปิดฉากของหนังอาชญากรรมที่สุดระทึกเลยทีเดียวค่ะ โดยการอายัด Bitcoin ทีเดียวถึง 127,000 เหรียญ หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า 15,000 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นคดียึดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ระเบิดความสนใจไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่มันคือเรื่องราวเบื้องหลัง ที่ทั้งเข้มข้นและบ้าบอยิ่งกว่าซีรีส์นาคอสหรือ Who is the Victim ซะอีก ตัวเอกของเรื่องนี้คือเฉินจื้อค่ะ เจ้าของกลุ่มบริษัท Prince Group แห่งกัมพูชา เขาไม่ได้ทำแค่ธุรกิจเดียว แต่สร้างห่วงโซ่อาชญากรรมครบวงจร ทั้งพนันออนไลน์ แรงงานบังคับ คอลเซ็นเตอร์หลอกลวง หรือ Pig Butchering Scam ในการฟอกเงิน ขุดคริปโต และสุดท้ายเงินสกปรกเหล่านี้ก็ถูกส่งผ่านบริษัทเปลือกจำนวนมาก ก่อนที่จะถูกล้างผ่านธุรกรรมบน Blockchain การสอบสวนยังโยงไปถึง 2 บริษัทที่น่าสนใจสุดๆค่ะ คือ Rap Data และ Luban Mining ภายนอกดูเหมือนจะเป็นบริษัทเทคโนโลยี และขุดเหมืองคริปโตทั่วไป แต่ในความจริงแล้วพวกมันอาจเป็นศูนย์ข้อมูลฟอกเงิน บวกกับโรงงานพลังประมวลผล ให้กับจักรวรรดิอาชญากรรมของเฉินจื้อคำถามจึงเกิดขึ้นว่า พวกเขากำลังทำธุรกิจจริง ๆ หรือเป็นเพียงเครื่องจักรฟอกเงินของนักอาชญากรรมแห่งเอเชีย และถ้าคดีนี้ถูกเปิดออกมาทั้งหมด มันอาจจะลากไปถึงเครือข่ายฟอกเงินคริปโตทั่วทั้งเอเชียเลยก็ได้ค่ะ
ย้อนกลับไปในปี 2020 เหมืองรูบานเคยอ้างว่าถูกแฮ็กจากช่องโหว่ Random Number Generator ในกระเป๋าเงิน สูญ Bitcoin ไปกว่า 127,000 เหรียญ ถึงขั้นมีข่าวว่าเขาส่ง 1.4 BTC ไปให้แฮกเกอร์เพื่อขอคืนเหรียญ แต่สิ่งที่ทำให้นักสืบถึงกับอึ้งก็คือ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐพบว่าเฉินจื้อมี private key ของกระเป๋าเงินที่ถูกขโมยนั้น และ Bitcoin ก็ถูกยึดเกือบทั้งหมด ก็มาจากที่อยู่กระเป๋าที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์แฮ็กครั้งนั้นโดยตรง ซึ่งเมื่อเทียบเวลาการโอน ปริมาณเงินและข้อมูลบนเชน ทุกอย่างก็ตรงกันเป๊ะ ทำให้ข้อสงสัยหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆว่ากลุ่ม Prince Group และเหมืองรูบานอาจจะใช้เป็นเครือข่ายเดียวกัน แต่แค่ต่างสาขา
ศึกชิง Bitcoin ครั้งนี้เป็นราโชมอนเวอร์ชันโลกจริง แล้วใครคือเหยื่อ ใครคือคนร้าย มันแยกไม่ออกเลยค่ะ ฝั่งรูบันก็ร้องเสียงหลง Bitcoin ของพวกเรานะ มันถูกแฮ็กไปต่างหาก แต่สหรัฐไม่แม้แต่จะฟังค่ะ บริษัทจีนเกี่ยวข้องกับกัมพูชาด้วยหรอ แถมมีเอี่ยวกับคดีฟอกเงินอีก จะมาขอคืน 15,000 ล้านหรอ ฝันไปเถอะ และเหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นคือสหรัฐไม่เพียงแต่ไม่คืนนะคะ แต่ยังได้กำไรเพิ่มอีกต่างหากเพราะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมารัฐบาลเพิ่งเปิดแผน National Bitcoin Reserve Program พอคดีนี้โผล่ขึ้นมา สินทรัพย์ Bitcoin ของรัฐบาลสหรัฐก็พุ่งขึ้นทันที 64%จนได้กลายเป็นนักสะสม Bitcoin รายใหญ่อันดับ 2 ของโลก และสิ่งที่น่าขันคือพวกเขาไม่ขายเลยค่ะ แต่เก็บยาวเหมือนกับนักลงทุนรายใหญ่สายโฮนี่แหละค่ะ ความย้อนแย้งที่ขมขื่น Bitcoin ที่เกิดมาเพื่อต่อต้านกับอำนาจรัฐและระบบธนาคาร กลับถูกรัฐยึดและครอบครองไว้ในคลังหลวงการปฏิวัติที่ตั้งใจจะโค่นระบบ ในตอนนี้ถูกระบบนั้นรับช่วงต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเราที่เหลือก็ได้แต่ยืนมองรัฐบาลสะสมเต็มคลัง ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดอะไรเลย รู้ไหมคะว่าในตอนนี้มาเลเซียแข่งกันขนาดไหน 1 ใน 4 ของ GDP ทั้งประเทศมาจากคีย์บอร์ดบวกกับ traffic ล้วนๆเลยค่ะ ในปี 2025 เศรษฐกิจดิจิทัลกินสัดส่วน 22.6% ของ GDP แล้ว และภายในสิ้นปีก็ตั้งเป้าพุ่งถึง 25.5% ส่วนเศรษฐกิจทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำเงินได้ถึงปีละ 21,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปี 2021 แล้วค่ะ โดยโตปีละ 47%เรียกได้ว่าทะยานแบบติดเทอร์โบเลยค่ะ แต่ปัญหาคืออินฟลูเอนเซอร์ สตรีมเมอร์ คนทำคอนเทนต์ทั้งหลาย อยากเข้ามาเล่นในโลกเว็บ3แต่กลับพบว่าไม่มีทางเข้าเลย และตอนนั้นเองค่ะทางสมาคมอินฟลูเอนเซอร์มาเลเซียก็ได้ออกโรง มันไม่ใช่กระดานเทรด มันไม่ใช่แพลตฟอร์มออกเหรียญ แต่เป็นประตูที่ตั้งใจที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ ว่าจะทำยังไงให้เงินจากโลกจริงขึ้นไปอยู่บน Blockchain และพาคนจากโลกเว็บ2ก้าวเข้าสู่เว็บ3ได้จริง ซึ่งพวกเขาก็ทำอยู่ 3 อย่างค่ะ 1 คือใช้เงินปกติซื้อ USDT หรือ USDC ได้โดยตรง 2 คือสามารถใช้เหรียญกลับเป็นเงินสดได้ทุกเมื่อ แถมยังมีระบบบริหารเงินให้ผลตอบแทนอีกด้วย 3 คือรวมพลังอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมาก แล้วส่งพวกเขาเข้าสู่โลกเว็บ3แบบครบวงจร หรือพูดง่ายๆ คือมันคือเคาน์เตอร์ธนาคารบวกกับด่านศุลกากรของเว็บ3นั่นเองค่ะ และสุดสัปดาห์นี้ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ นักลงทุน VC และโปรแกรมเมอร์ที่มาเลเซีย ต่างก็พากันจากโลกออฟไลน์เข้าสู่โลก Blockchain จริงๆ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูค่ะ แต่เป็นประตูทางเข้าของเว็บ3ที่มันถูกสร้างขึ้นมาจริงแล้วค่ะ
我们一起来，3、2、1，哇哇哇！大家一起哇！
Another one in English version. You want, I want, everybody want.
哇哇哇！
你为什么想要投资，想要去了解 Web3 领域呢？
因为美国总统现在都已经发布自己的稳定币了，所以我现在也是蛮想了解到底怎样用这个币去赚钱，然后去开发更多的可能性。
因为想当年我知道这个比特币的时候呢，它是大概8000的这个数字，现在已经到了12万的数字了，所以我想不到，就是太夸张了，以后会是怎样的呢？以后才可以怎样去找到一个投资呢？
CoinMine และหวังหวัง OTC ได้จับมือกับสมาคมอินฟลูเอนเซอร์มาเลเซีย ที่ครอบคลุมแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok YouTube และ Shopee Live เพื่อนำโมเดลรายได้จากการโฆษณาและการขายสินค้าผ่านไลฟ์เข้าสู่โลก Blockchain โดยพวกเขาได้ทำการออกบัตรสมาชิกบน Blockchain และ NFT สำหรับสิทธิพิเศษของแฟนคลับ เพื่อเปลี่ยนกระแส traffic ให้กลายเป็นสินทรัพย์ Web3 โดยที่ปัจจุบันแพลตฟอร์มมีผู้ใช้ลงทะเบียนทั่วโลกทะลุ 1 ล้านคนแล้ว และด้วย 16 สิทธิบัตรเทคโนโลยีหลักที่ครอบคลุมด้าน GPU Virtualization และการแปลงพลังประมวลผลเป็นสินทรัพย์การเงิน หรือ Compute Tokenization ซึ่งพวกเขาได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปลอดภัย และนอกจากนี้ยังได้ให้บริการสินทรัพย์ด้วยเหรียญ Stablecoin เช่น USDT และ SDC และระบบแลกเปลี่ยนแบบครบวงจรระหว่างเงินสดกับสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนระบบนิเวศ Web3 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เติบโตยิ่งขึ้น
因为 Web 3是未来的一个趋势，未来的趋势就是区块链。我们现在加入 Web 3，就是站在巨人的肩膀上，然后全球都在推广稳定币 USDT 嘛。
首先呢，我们看到现在的法币呢都已经贬成这样了。我不知道，在一个新的金融秩序到来的时候，我们没有任何的理由不去了解它，不去拥抱它。如果你认为不行，你起码要了解它，才能说它不行。
I want to understand is because I believe this is the long term of our journey. You can stay with this and also grow and learn something. Not only by that, you also can make money by that. So that's the best thing that we want. Make money and more happy. <laughs>
Yeah, cool. Have you bought some Bitcoin?
I haven't yet, but surely after this I will.
พูดตามตรงเลยค่ะว่างานที่สมาคมอินฟลูเอนเซอร์มาเลเซียทำนั้นไม่ใช่แค่การขายเหรียญ แต่เป็นการสร้างประตูใหญ่ที่นำพาเงินและผู้คนจากโลกเว็บ 2 เข้าสู่โลกเว็บ 3 โดยตรง และเบื้องหลังทีมนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มสมัครเล่นนะคะ พวกเขาล้วนเป็นมือเก่าด้าน Blockchain ระดับลึกและฟินเทคที่เคยคว้ารางวัล Stablecoin Innovation Award มาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นสายเทคนิคตัวจริงเลยค่ะ และตอนนี้มาเลเซียก็กำลังคึกคักแบบสุดๆ ค่ะ ทั้ง AI คริปโต และพลังประมวลผลก็กำลังทะยานขึ้น เศรษฐกิจดิจิทัลกำลังจะกินสัดส่วน 1 ใน 4 ของ GDP แต่พูดง่ายๆเลยก็คือประตูเปิดแล้ว การแข่งขันจริงๆ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นค่ะ traffic เข้ามาแล้ว แล้วต่อไปล่ะ จะเปลี่ยน traffic เป็นเงินได้ไหม จะเปลี่ยนแฟนคลับให้กลายเป็นสินทรัพย์ได้ไหม และผู้ใช้จะเปลี่ยนจากคนให้ทิปเป็นผู้ถือหุ้นได้หรือเปล่า นี่แหละค่ะคือสนามรบจริง ที่สมาคมอินฟลูเอนเซอร์มาเลเซียได้เปิดประตูให้เราแล้ว แต่ข้างนอกไม่ได้เป็นสวนที่สวยงาม แต่มันคือสมรภูมิการเงินใหม่ Stablecoin อัตลักษณ์บน Blockchain สิทธิในการกำหนดราคาสินทรัพย์ การจัดเรียงความมั่งคั่งใหม่ Web3 ในตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ ในวงการคริปโตแล้วค่ะ แต่มันคือระบบเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น และที่คุณอาจสงสัย แต่คุณไม่สามารถมองข้ามมันได้ เพราะคนอื่นกำลังทำเงินอยู่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่า เชื่อหรือไม่เชื่อ แต่มันอยู่ที่คุณยังตามมันทันอยู่ไหม ถ้าตลาดกระทิงรอบก่อนเป็นการแข่งขันเรื่องเล่าเรื่องราว งั้นในรอบนี้การแข่งขันก็คือเอาเงินกลับคืนผู้ใช้ ปีนี้ในวงการคริปโตบ้าคลั่งที่สุดไม่ใช่ว่าใครออกเหรียญแล้วโกงนักลงทุน แต่คือใครกล้าใช้เงินจริงทุ่มซื้อคืนเหรียญต่างหากค่ะ จากสถิติของ CoinGecko พบว่า 28 โปรเจกต์รวมกันซื้อคืนเหรียญไปแล้วกว่า 1.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเฉลี่ยเดือนละ 1.46 ร้อยล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่าเป็นโชว์สายเปย์บน Blockchain แต่ที่บ้าสุดๆก็ต้องยกให้ HYPE ของ Hyperliquid ค่ะ เพราะโปรเจกต์อื่นซื้อคืนแค่ทำท่า แต่ HYPE คือเปิดกล่องสุ่มเสี่ยงโชคแบบเต็มตัว
จนถึงตอนนี้ HYPE ได้ซื้อคืนเหรียญรวมแล้วกว่า 144.64 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นประมาณ 46%ของยอดซื้อคืนเหรียญทั้งหมดในตลาด มากกว่าผลรวมของโปรเจกต์อันดับ 2 ถึง 10 จำนวน และจำนวนเหรียญที่ซื้อคืนสะสมอยู่ที่ 21.36 ล้าน HYPE คิดเป็น 2.1% ของอุปทานทั้งหมด โดยเฉลี่ยเดือนละ 65.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสูงสุดในเดือนสิงหาคมถึง 110.62 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาซื้อเฉลี่ยคืนอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลลาร์ต่อเหรียญ
Studied economics, but I think that's roughly how people think about the world. Like that's the only way you can model a world. And so, yeah, incentives drive behaviors. And so I think there's like the technical design of incentives, and then there's the sort of philosophical design behind them. The end user is like such an important component of the system.
นอกจาก Hype แล้ว CRO ของ Layer Zero ซื้อคืน 5% ของอุปทานทั้งหมดในครั้งเดียว มูลค่า 1.5 ร้อยล้านดอลลาร์ จัดอันดับ 2 Pump ของ Pump.fun ซื้อสะสมคืน 138.17 ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม โดยเฉลี่ยเดือนละ 40.47 ล้านดอลลาร์ ซื้อคืน 3% ราคาซื้อเฉลี่ยเพียงแค่ 0.0046 ดอลลาร์ต่อเหรียญ แม้หลังจากวันที่ 11 ตุลาคม ราคาลงหนักก็ยังขาดทุนอยู่ ถ้าวัดจากสัดส่วนการซื้อคืนต่ออุปทานทั้งหมด GMX ซื้อคืน 12.9% มากที่สุด ใช้เงิน 20.86 ล้านดอลลาร์ Metaplex หรือ MPLX ซื้อคืน 6.5% ใช้ 13.78 ล้านดอลลาร์ Jito และ Chainlink ใช้เงินซื้อคืนเยอะ แต่คิดเป็นเพียงแค่ 0.05% Ethena และ F อยู่ในอันดับที่ 10 อันดับแรก แต่สัดส่วนเพียงแค่ 0.6% จาก 23 โปรเจกต์ที่ซื้อคืนแต่ไม่ได้เผาเหรียญ ค่าเฉลี่ยสัดส่วนการซื้อคืนอยู่ที่ 1.9% โดย 14 โปรเจกต์ต่ำกว่า 1%
การซื้อคืนเหรียญดูเหมือนจะเป็นแค่การทุ่มเงิน แต่จริงๆ แล้วคือการปรับกฎเกมของวงการคริปโตค่ะ HYPE ทุ่มเงินซื้อคืน 600 ล้าน ไม่ใช่แค่กล้าหาญ แต่คือการเขียนกลไกจูงใจ ให้กลายเป็นอาวุธทางธุรกิจ โดยการใช้เงินจริงได้บอกตลาดว่า ฉันพร้อมรับผิดชอบต่อราคา และพร้อมจะจ่ายเพื่อตอบแทนผู้เข้าร่วม แต่สิ่งนี้ก็เผยความจริงอันโหดร้ายให้กับทุกโปรเจกต์เห็นว่า ราคาคริปโตไม่ได้อยู่ได้ด้วยความเชื่อค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับกระแสเงินสด โมเดลธุรกิจ มูลค่าผู้ใช้ และโครงสร้างที่จูงใจ ในทางกลับกันโปรเจกต์ที่พูดอย่างเดียวแต่ไม่ลงทุนจริง สุดท้ายก็จะเงียบหายไปในสงครามทุนนี้ค่ะ และหากรอบก่อนหน้านี้ของตลาดกระทิงคือใครเล่าเรื่องเก่งคนนั้นชนะ รอบนี้ของการแข่งขันคือใครกล้าทุ่มเงินกลับไปให้ผู้ใช้จริง กลไกจูงใจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของฟองสบู่ แต่เป็นรากฐานของความยั่งยืนในระบบนิเวศ HYPE ทุ่มเงิน CRO ซื้อคืน พัมทดลองผิดถูก คนกลุ่มนี้กำลังใช้เงินจริงถามตลาดทั้งตลาดอย่างแรงว่า สิ่งที่มีค่าในวงการคริปโต คือราคาหรือความเชื่อใจและความผูกพันของผู้คนกันแน่
X จะเปิดตลาดชื่อผู้ใช้ สมาชิกจึงจะได้รับสิทธิ์ ส่วนชื่อทั่วไปใช้ได้ฟรี แต่ชื่อหายากมีมูลค่าตั้งแต่หลายพันจนถึงหลายล้านดอลลาร์ หลังจากเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อเก่าจะถูกล็อกในทันที และหากสมาชิกลดระดับ สมาชิกก็ต้องเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้ชื่อเดิม และในอนาคตยังสามารถจ่ายเงินเพื่อทำชื่อแบบ Dedirect ได้ด้วย แม้แต่ ID ก็ขายได้ อีลอน มัสก์จัดการแพลตฟอร์มเหมือนกับขายของบนเถาเปาจริงๆ เหออีตอบข้อกังวลเรื่องเงินชดเชยยังไม่เข้าบัญชี โดยได้ระบุว่าโครงการถงโจวเป็นโครงการช่วยเหลือไม่ใช่การชดเชย ครอบคลุมเฉพาะผู้ที่ขาดทุนเกิน 30% ของสินทรัพย์รวม การจ่ายชดเชยสำหรับคู่เทรด Depegged ทั้ง 3 คู่ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว และผู้ที่คิดว่าตนเข้าข่ายสามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเพื่อตรวจสอบ โดยเธอยังได้เตือนด้วยว่าขณะนี้มีกรณีเรียกร้องสิทธิ์ปลอม หลอกเงินจริง ใช้โอกาสนี้ปลุกอารมณ์และหลอกเงินผู้ใช้ ดังนั้นผู้ใช้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง North One จัดการแข่งขันชื่อ Alpha Arena โดยให้โมเดล GPT-5 Grok 4 Gemini DeepSeek แต่ละตัวจะได้รับเงินจริงคนละ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ นำไปลงทุนบน Hyperliquid ให้โมเดลเหล่านี้แข่งกันในตลาดจริงๆ วันนี้ราคาทองปรับตัวลงอย่างรวดเร็วหลังจากพุ่งขึ้นไปได้ไม่นาน ทองคำตลาดสปอตดิ่งลงต่ำกว่า 4,230 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ลดลงกว่า 40 ดอลลาร์จากจุดสูงสุดภายในวัน ตอนเช้าดูเหมือนจะเปล่งประกาย แต่บ่ายกลับกลายเป็นสูงเกินไปก็หนาว เอลซัลวาดอร์ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 8 เหรียญ ทำให้ตอนนี้สินทรัพย์ Bitcoin ของประเทศรวม 6,354.18 BTC มูลค่าประมาณ 678.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คนอื่นซื้อบ้านหรือที่ดิน แต่ประเทศนี้เน้นซื้อ Bitcoin ในช่วงที่ราคาต่ำที่สุด
และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกของคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญ พร้อมทั้งรายงานเชิงลึก และรวมไปถึงรายการ Investor Code ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจในระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกถึงใครและธุรกิจไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าหากคุณเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ รวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ แล้วพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ